สื่อเทพประทานพร เทวดาให้โชคองค์พระเมตตา สายลายมือกากบาทเอกตรงกลางหัวใจ มีของดีสวรรค์มอบให้มาแล้ว เป็นตาประทับจากสวรรค์ต้องใช้คำนี้ก็ได้ สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ Tarot หนึ่งห้าเก้า ดวงชะตาฟ้ากำหนดสิ่งดีๆถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะครับคนลายมือกากบาทสวรรค์มอบให้แล้ว ท่านเชื่อหรือไม่ นะครับ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ถูกกำหนดไว้หมดแล้ว แต่เราจะยอมหรือไม่ แน่นอนครับ เราได้ของดีมาแล้ว เราใช้ลายมือกากบาทให้เป็น ในเมื่อเส้นวิ่งมาบรรจบ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน มันก็ต้องมีทางด้านลบและทางด้านบวกด้วยนะ นะครับ เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องใช้ให้เป็น ดึงพลังออกมาให้เป็น นะครับ พลังต่างๆอยู่ภายในกายของท่าน อยู่ในรอบตัว บางคนอาจ จะมีอะไรบางอย่าง เขาเรียกว่าพลังตีกันมั่วไปหมดเลย ถ้าท่านเข้าใจในสิ่งนี้ มันจะมีความเร่าร้อน มันจะมีพลังอะไรบางอย่างสำหรับใครบางคนนะครับ ไม่ว่าบางคนอาจจะเป็นผิวทำดำแดงนะครับ ล้วนแล้วแต่บ่งบอกถึงพลังนะครับผม ผิวขาวก็บ่งบอกถึงผิวขาว พลังของผิวขาว นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผิวแบบไหน มันจะมีพลังที่อ่อนแอแล้วเร่าร้อนอยู่ภายในกาย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นก็สำคัญ ท่านควรที่จะต้องปรับเปลี่ยนปรับพลังในตัวของท่าน ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างระแวดระวังนะครับ จะพูดจะคุยเจรจาเจรจากับใครนะครับ ตรงนี้ก็เกิดผลทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคำสาปแช่งหรือพูดกับผู้ใด นะครับ ขอให้มันจุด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  นะครับ และมันเป็นไปตามนั้นเลยนะ บอกได้เลยว่าวาจาสิทธิ์มันเกิดขึ้น นะครับ ไม่ได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่อะไรทั้งนั้น แต่ว่ามันเป็นสายอาถรรพ์ นะครับผม น่ากลัวนะครับ สายอาถรรพ์ นะครับ ถ้าท่านเข้าใจท่านโปรดใช้วิจารณญาณและโปรดใช้นะครับ นะครับ ความคิดของท่านไต่ตองว่าจริงหรือไม่จริง นะครับ สายมูเรารู้อยู่แล้วว่าจริงหรือไม่จริง สิ่งเหล่านี้มันมีพลังอยู่รอบกายของท่าน มันมีเรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนมีองค์ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่พูดออกไปแล้ว เดี๋ยวเองรับไป เอ้ย ทำไมมันเป็นไปตามนั้นล่ะ ท่านควรที่จะต้องศึกษาและปรับใช้เกี่ยวกับเซ็กเซนของท่าน นะครับ บางคนมีแต่ก็ปล่อย นะครับ ปล่อยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่มีอะไรประโยชน์อะไรเกิดขึ้นครับ นะครับ ถ้าท่านรู้ว่าเหตุการณ์ล่วงหน้าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ท่านก็ออกมาปรับใช้สิครับ นะครับ บางคนรวยแบบไม่รู้ตัว นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าอนาคต เห็นเลขเสี่ยงนำโชค ถูกรางวัล สิบงวดติด ยี่สิบงวดติด เจอกันมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ ใครเจอแบบนี้คอมเมนต์มาบอกหน่อย นะครับใครที่แบบว่าตัวเองมีเซนส์เกี่ยวกับทางด้านเรื่องเลขเสี่ยงนำโชคเก้างวดติด บอกได้เลยว่าหมอซันก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่เคยถูกเก้างวดติด นะครับตกใจเลยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นบทพิสูจน์ว่าโอ้มันมีจริงนะ โลกอีกมิติหนึ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นกุมารทองไม่ว่าจะเป็นสิ่งลี้ลับนะครับเจ้าแม่นางกวักนะครับผงพาย นะครับกุมารทองนอนลงนะครับผมโอ้โห ล้วนแล้วแต่มีทั้งนั้น เพราะฉะนั้น และลายมือกากบาทท่านก็ต้องใช้ให้เป็น เส้นวิ่งมาบรรจบนะครับผมอาถรรพ์ตกตำแหน่งอะไรเป็นไปตามนั้น นะครับไม่ว่าจะเป็นจันทร์อังคารพุธ พฤหัสเสาร์อาทิตย์ศุกร์นะครับผมตามเนินต่างๆบนลายมือ ก็ควรที่จะต้องทราบแล้วเอามาปรับใช้ก่อนอื่นควรที่จะเปิดดวงชะตาตัวเองก่อน นะครับก็อย่างเช่นดูดวงลายมือ นะครับดูซิว่าดวงชะตาเรามีอะไรบ้าง มีกากบาทอยู่ตรงจุดไหนบ้างนะครับอยู่ตรงเนินไหนบ้างที่บ่งบอกถึงบริวารตำแหน่งต่างๆนะครับหรือว่าเป็นคนที่พูดวาจาสิ นะครับผมมีจักรนารายณ์อยู่บนมือนะครับผมหรือมี สาม เอ็กซ์ บอกได้เลยว่าแรงเป็นอย่างมากต้องใช้เป็น Sixth Sense จะเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับ Sixth Sense จะเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับท่านอาจจะเคยรู้สึกว่าสถานที่เหล่านี้เราเคยมาแล้ว แต่จำไม่ได้ทำไมรู้สึกอย่างนั้น ถ้าจำได้อันนั้นมาจำจำมาจากความฝันอาจจะไม่ใช่เซนส์พิเศษ นะครับผมแต่ว่าถ้าจำไม่ได้มันเคยมาแล้วนะตรงเนี้ย นะครับผมมันเคยมาแล้วแต่มันยาวนานเหลือเกินมันเหมือนกับชาติที่แล้วเราเคยมาหรือว่ามันเป็นนิมิตรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ท่านต้องใช้เป็นนะครับ บอกได้เลยว่าท่านต้องใช้เป็นนะครับสิ่งเหล่านี้ นะครับผมใช้แล้วเอาไปปรับปรุงเอาไปปรับใช้ทำให้ตัวเองมีความสุข นะครับไม่ได้เอาไปทำชั่วนะครับ นะครับทำให้ตัวเองมีความสุข และสิ่งเหล่านี้จะอยู่กับท่านไปจนวันตาย นะครับถ้าคนทำชั่วแน่นอนครับแป๊บเดียวก็เสื่อม นะครับเทวดาฟ้าดินท่านไม่คอยปกปักคุ้มครองรักษาคนไม่ดีแน่นอน นะครับจะมาบอกว่า นะครับทำชั่วแล้วจะเป็นไปตามนั้นเหรอนะครับอาจจะมีคนขัดแย้งแต่บอกได้เลยว่าเทวดาท่านไม่ชอบคนไม่ดี นะครับเพราะว่าท่านรู้แล้วว่าบาปบุญคุณโทษนั้นมีจริง นะครับเขาเหม็นสาบกับกลิ่นมนุษย์ลองไปอ่านในตำรานะครับ กินคนมีศีลเขาชอบเหลือเกิน นะครับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมวิหารสี่เขาชอบเหลือเกิน นะครับหรือว่าศีลห้านะครับข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ข้อสองไม่ลักทรัพย์ข้อสามไม่มีกิ๊กข้อสี่ไม่พูดปดข้อห้าไม่ดื่มเหล้า เทวดาเขาชอบเหลือเกิน ชอบเป็นอย่างมากที่สุดด้วยคนแบบนี้นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เขาว่าเทวดาจะไม่อยู่ใกล้มนุษย์ เพราะว่ายังมีกิเลสครับ ครับถ้าใครบอกว่าผมเป็นคนดีที่สุด อันนั้นเขาโกหกแล้วครับ ไม่มีครับ คนที่ดีที่สุดในโลกนี้ไม่มีในตำรากล่าวไว้ดังเช่นนั้น เพราะว่านะครับไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หลวงปู่ก็บอกว่านะครับมนุษย์ยังมีกิเลสกันอีกเยอะ นะครับรักโลภโกรธหลงมันอิจฉาใส่ร้ายป้ายสีกันนะครับถ้ามันอิจฉาแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในขอบเขตของมันอันนั้นถือว่าเป็นมนุษย์ที่ดี นะครับแต่ยังมีไหมมีแน่นอนเจลล่ะ นะครับ มีความรู้สึกนะครับคนอื่นไม่มีเราก็มีไม่เราคนอื่นมีอ่าคนอื่นมีแต่เราไม่มีนะครับผมมันเกิดขึ้นในโลกมนุษย์ เพราะฉะนั้น การข่มจิตใจด้วยกรรมฐานนั้นสำคัญ นะครับข่มจิตใจด้วยกรรมฐาน นะครับ ไม่ใช่มาบอกว่าฉันไม่มีไอ้คนนั้นเป็นคนที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่รู้ว่าตัวเองมีด้วยซ้ำแต่ว่าเขาบอกว่านะครับครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่ามีกันทุกคนกิเลส เพราะฉะนั้น จะต้องปรับใช้ให้เป็น นะครับผมและสายลายมือกาบาทก็เช่นเดียวกันนะครับมีกันทุกคน Six Sense นะครับแต่ด้วยความรู้สึกของท่าน จะมีหรือไม่มีขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง นะครับยิ่งบอกว่าไม่มียิ่งเทวดาชั้นสูง ยิ่งเทพชั้นสูง ของจริงเขาไม่เปิดให้ท่านรู้ง่ายๆแน่นอน นะครับของจริงจะซ่อนเลยนะครับบอกไว้เลย นะครับผมยิ่งเป็นคนมีองค์ของจริงเขาจะไม่ให้ท่านรู้เลย นะครับคอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาแล้วหลบหลีก ไม่ให้ท่านรู้ นะครับให้ท่านรู้สึกว่าเป็นธรรมดามากที่สุดแต่ว่าถ้าเองทำชั่วเมื่อไหร่เขาจะดึงกลับ เขาเรียกว่าดึงท่านกลับมาให้อยู่ในร่องในรอยอยู่ในร่องในรอย นะครับ นะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับสายและมือกระบาดแต่ว่ามันก็จะมีสัญญาณบอกเหตุล่วงหน้า ท่านควรเอาไปปรับใช้เป็นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตาสัญลักษณ์จักรนารายณ์อยู่ใต้นิ้วชี้ นะครับที่บ่งบอกว่าท่านพูดไปแล้วแช่งไปแล้วบุคคลท่านนั้นจะเป็นไปตามนั้น นะครับแต่ว่าบางทีเราไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นที่จะไปแช่งเขา นะครับผมเขาเพียงแค่ พูดว่าเราดูถูกเรานิดหน่อยจะเอาเป็นเอาตายเหรอครับ นะครับเพียงแค่คนมาดูถูกท่านโอ้คนอย่างเองอ่ะหากินยากแค่นั้นเองแค่นั้นท่านจะเอาเป็นเอาตายเหรอถ้าท่านเป็นคนเอาเป็นเอาตายแบบนั้นท่านไม่ใช่ผู้สูงส่ง นะครับผมท่านไม่ใช่สายลายมือกาบาทเพราะสายลายมือกาบาทสวรรค์มอบให้มาแล้ว นะครับส่วนมากโกรธใครไม่ค่อยเป็น นะครับโกรธใครไม่ค่อยเป็นนะครับเพียงแค่คำพูดไม่กี่คำนะครับผมเออช่างช่างมันช่างช่างมันมันปล่อยให้มัน ไร้สติปัญญาอย่างนั้นต่อไปนะครับเพราะว่าสายลายมือกาบาทมีบทพิสูจน์ภูตผีวิญญาณต่างๆเข้ามารุมเร้า นะครับอันนี้เป็นความเชื่อตามลักษณะลายมือนะครับมีภูตผีวิญญาณต่างๆเข้ามารุมเร้าเข้ามาทำให้คนลายมือกาบาทเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่านรกสวรรค์นั้นมีจริง บาปบุญคุณโทษนั้นมีจริง นะครับผมทีนี้ถ้ามีแล้ว ส่วนมากจะใช้ปรับปรุงใช้ลายมือกากบาทจนให้คุ้มมากที่สุด นะครับในเมื่อมีจริงแล้วนะครับผมท่านก็ใช้ sixth sense ของท่านนี่แหละ นะครับรู้เรื่องราวต่างๆนะครับผมคอยปรับปรุงปรับเปลี่ยนในดวงชะตาทำให้ท่านมีความสุข ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานใช้ตรงนี้ให้เป็นนะครับผมของเก่าตามติดอยู่แล้วนะครับผมบางคนนั่งปุ๊บก็เห็นภาพนิมิตทันทีนะครับเหมือนมีมโนยิทธิของเก่าตามติดวิชาสามตามติด นะครับมีของดีตามติดเห็นภาพในอดีตชาติพอรู้ปุ๊บก็ไม่อยากทำชั่วทำบาปทำกรรมแล้ว นะครับไม่รู้จะทำไปทำไมแล้วเพราะว่ารู้ว่ายิ่งทำไปจะยิ่งบาปกรรมน่ากลัวเป็นมากที่สุด ตกนรกภูมิ ย่ำแย่ชีวิตบัดซบโอ้โห จะเอาอย่างนั้นเหรอครับนะครับทุกคนเวียนว่ายตายเกิดเจอแบบนี้มาแล้วแล้วจะเอาอย่างนั้นเหรอครับ นะครับก็ตรงนี้แหละใช้เป็นนะครับผมแต่ว่าใช้เป็นก็ไม่ได้แปลว่าเอาไปประหัตประหารใคร มันจะเกิดโทษนะครับเอ็งทำสิ่งไหนเอ็งได้สิ่งนั้น นะครับน่ากลัวนะครับท่านอย่าคิดไปทำใครเด็ดขาดเราเป็นผู้ที่จะยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าชนะอะไรครับท่านจะชนะอะไรท่านชนะจิต sixth sense ของท่าน ท่านไม่ได้ชนะผู้อื่นชนะผู้อื่นไม่เกิดประโยชน์นะครับถือเกิดความสะใจในโลกมนุษย์แน่นอนนะผมโอ้เราชนะมันแล้วเราเหยียบย่ำมันได้แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วท่านไม่ได้ชนะผู้อื่นครับท่านต้องชนะจิตใจตัวเอง ข่มจิตใจข่มความชั่วข่มความโกรธคนนั้นคือคนที่สุดยอดท่านลองคิดดูมีคนเอาไม้มาตีหัวท่านท่านสู้ไหมสู้ นะครับแต่ว่า คนอย่างเงี้ยไปไกลๆข้าเลย นะครับไปไกลๆข้าเลยแต่ข้าไม่อยากทำร้ายเอง เพราะว่าข้ากลัวบาปกลัวกรรม บาปกรรมนั้นมีจริงทำให้ติดติดขัดขาดชีวิตไม่เจริญรุ่งเรืองเราเสียเวลากับเรื่องพวกนี้เรื่องอะไรล่ะ เราสู้เอาเวลาไปเที่ยวรอบโลกไปซื้อรถเบนซ์ขับไปซื้อบ้านหลังสวยนะครับผมเก็บเงินเก็บทองเลี้ยงดูครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขไปทำในสิ่งที่ท่านรัก นะครับเสียเวลาไปต่อสู้กับใครก็ไม่รู้ นะครับผมนะครับเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าก็ไม่ใช่สัมภเวสีหรือเปล่านะครับผมอย่าไปแตะต้องกับพวกนี้เพิ่งเกิดมานะครับผมนะครับผมจิตใจยังเป็นเขาเรียกว่าอยู่ในแดนนรกภูมิหรือเปล่านะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมสายลายมือกากบาทท่านหลบหลีกกับปัญหาเหล่านี้นะครับผมและท่านใช้สายลายมือกากบาทท่านให้เป็น นะครับผมสิ่งเหล่านี้บางทีไม่ได้ประหัตประหารไปแช่งใครแต่ว่ามันเกิดอัตโนมัติ นะครับ automatic ครับนะครับกฎของมันก็มีโลกมนุษย์ก็มีโลกสวรรค์ก็มีนะครับโลกแห่งสิ่งลี้ลับก็มีนะครับแต่ว่าโลกแห่งสิ่งลี้ลับเกิดขึ้นกับอาถรรพ์กากบาทมันเป็น automatic นะครับผมอัตโนมัติเป็นอัตโนมัติเองทำร้ายมาเองแช่งข้ามาเองส่งมาเดี๋ยวย้อนกลับไปหาเอง สิบเท่า เจ็บปวดไหมล่ะครับท่าน ครับผมเพราะฉะนั้นมันเป็นกฎของมันอยู่แล้วนะครับเมื่อถึงเวลาบุญกุศลฟ้ากำหนด ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะครับผมแต่ว่าท่านเอาไปปรับใช้เป็นนะครับโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นสมหวังดังใจหมายถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับมีคลิปใหม่ๆอีกมากมายนะครับผมนะครับนะครับหมอซันขอเป็นสะพานบุญให้แก่ทุกท่านนะครับผมแช่มชื่นประสบความสมหวังดังใจหมายนะครับผมกดคอมเมนต์มานะครับผมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน นะครับผมกลุ่มของเราแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันใครยังไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกครับ สวัสดีครับ